ผีราคะยั่วพระธุดงค์ เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับพระธุดงค์ท่านหนึ่ง ในตอนที่ท่านนั้นได้เดินทางออกธุดงค์ไปที่ป่าแห่งหนึ่ง ที่บริเวณนี้ มีซากปรักหักพังของบ้านเรือนที่เหลืออยู่มันเหลืออยู่แต่ตอเท่านั้น ที่นี่ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านเก่ามาก่อนในอดีตนั่นเอง แต่น่าจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้ต้องย้ายหมู่บ้านไปที่อื่น อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่า ที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ ทำให้ชาวบ้าน อพยพย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นกันหมด พระท่าน จึงได้ปักกลดเพื่อนั่งปฏิบัติสมาธิไม่ห่างจากเศษซากหมู่บ้านร้างนี้เท่าไหร่นัก ในช่วงหัวค่ำของคืนแรก พระท่าน ก็ได้เดินจงกรมเพื่อกำหนดจิตอยู่บริเวณหน้ากลดที่ปักอยู่ แต่แล้ว ก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่าง มารบกวนสมาธิของท่าน เสียงนี้มันก็คือเสียงหัวเราะต่อกระซิกของหญิงสาว เป็นเสียงที่ล่องลอยมากับสายลมบางเบา เสียงนี้น่าจะอยู่ไกลพอสมควร แต่ที่นี่ ก็เป็นเพียงหมู่บ้านร้างใจกลางป่าเท่านั้น ทำไมกันนะ ถึงได้มีเสียงของหญิงสาวมารบกวนท่าน พระท่านได้แต่ขบคิดในใจ แต่เสียงนั้นก็ยังปรากฏไม่หายไป หลังจากพระท่านเดินจงกรมอยู่พักใหญ่ ท่าน ก็จึงได้กลับไปนั่งสมาธิในกลด เมื่อนั่งสมาธิได้พักใหญ่ เสียงหัวเราะต่อกระซิกของหญิงสาวเหล่านั้น ก็ได้ดังขึ้นมารบกวนท่านอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ เสียงนี้ ไม่มีทีท่าว่ามันจะหยุดลงเลย เสียงหญิงสาวเหล่านี้รบกวนท่านทั้งคืนจนถึงเวลารุ่งเช้า เสียงเหล่านี้ค่อยจางหายไป พระธุดงค์ ท่านก็รู้สึกแล้วว่า เสียงนี้ น่าจะเป็นเสียงของเหล่าดวงวิญญาณ ที่คิดจะมาก่อกวนท่านเล่นๆอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนัก ในช่วงสายของวันนั้น มีชาวบ้านที่ออกมาหาของป่า ได้มาพบกับพระท่านที่ปักกลดอยู่ ชาวบ้านซึ่งเป็นชายวัยกลางคนคนนั้น เขา จึงได้เข้ามากราบท่านและได้ถวายภัตตาหารให้กับท่าน หลังจากที่พระท่านฉันเสร็จแล้ว ท่าน ก็ได้พูดคุยกับชายชาวบ้านผู้นั้น ชายชาวบ้าน ได้ถามท่านว่า ตอนที่ท่านปักกลดอยู่ที่นี่ ท่าน ได้พบเจอกับเรื่องอะไรที่แปลกๆหรือเปล่า พระท่านจึงได้ตอบไปตามตรงว่า ท่านนั้น ได้ยินเสียงของหญิงสาวหัวเราะต่อกระซิกดังแว่วมากับสายลม เมื่อชาวบ้านได้ยินสิ่งที่พระท่านตอบกลับมา ชายชาวบ้านผู้นั้นก็ถึงกับหน้าซีดและมีอาการที่หวาดวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เขา ได้บอกให้พระท่าน ย้ายไปปักกลดที่อื่นเพราะที่นี่ มันน่าจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว
นี่หลวงพ่อได้ยินเสียงผู้หญิงหรือครับ ถ้าทางจะไม่ดีแล้วนะครับ ยังไงนี่ผมก็อยากให้หลวงพ่อเนี่ยลองย้ายไปปักกลดหรือพักที่อื่นนะครับที่นี่เนี่ย มันน่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับหลวงพ่อแล้วล่ะครับ
เมื่อได้ยินดังนั้น พระท่านก็ยิ่งสงสัยว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ มันจะอันตรายร้ายแรงอะไรขนาดไหนเพราะต่อให้เจ้าของเสียงนั้นเป็นผีสางจริงๆพวกเขาหรือพวกเธอ ก็ไม่ได้มารบกวนหรือปรากฏตัวให้ท่านพบเจอเลยนี่ มันไม่ปลอดภัยยังไงกันล่ะโยม ไม่ใช่ว่าเขา เป็นแค่ดวงวิญญาณเร่ร่อนธรรมดาธรรมดาหรอกหรือแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเขาไม่ได้มารบกวนอาตมาเลยนี่โยมจะมีก็แต่เสียงหัวเราะนี่แหละที่รบกวนสมาธิของอาตมา ชายชาวบ้านมีท่าทางวิตกกังวล ก่อนจะตอบกลับออกมา
กับชาวบ้านทั่วไปมันก็ไม่อันตรายเท่าไรหรอกครับแต่กับพระกับสงฆ์เนี่ยอีผีตัวเนี้ย มันเล่นถึงตายกันเลยนะครับ ท่านน่ะ ไม่ใช่พระรูปแรกหรอกครับที่มาปักกลดอยู่แถวเนี้ย ปกติเนี่ยก็มีพระมาปักกลดอยู่บ่อยแต่ส่วนมาก พวกชาวบ้านแบบกับผมเนี่ย ก็มักจะมาพบเป็นศพนอนตายอยู่ที่นี่ล่ะครับท่าน หลายปีมานี้ก็น่าจะ 3-4 ศพได้แล้วล่ะครับ ที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่จุดนี้นะครับ
ได้ยินดังนั้น พระท่านก็ยิ่งสงสัยว่านี่มันเรื่องอะไร ผีถึงมาเอาชีวิตพระเจ้าไปหลายรูปแบบนี้ อะไรกันล่ะโยม นี่เล่นพระเล่นเจ้าถึงตายกันเลยหรือนี่ หลายรูปด้วยหรือ ชาวบ้านจึงได้ตอบพระท่านและได้เล่าเรื่องราวเท่าที่รู้ให้ท่านฟัง
ใช่ขอรับหลวงพ่อ เคยมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่มาพักที่นี่ และท่านน่ะก็ไม่เป็นไร เห็นท่านเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า มีผีสาว พยายามที่จะยั่วราคะท่าน เมื่อท่านไม่สนใจมัน มันเนี่ยก็กะจะเล่นงานท่านถึงกับตายเลยนะครับ ยังถือว่าโชคดีนะ ที่ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี จึงรอดออกมาได้ อีผีตัวเนี้ย มันยังบอกด้วยนะครับ ว่ามันเนี่ย อาฆาตพระสงฆ์มาก และมันเนี่ย จะเอาชีวิตพระทุกรูปทุกองค์ ที่ได้ผ่านมาบริเวณนี้เลยครับ หากหลวงพ่อจะพักอยู่ที่นี่หรือจุดนี้ในคืนนี้ล่ะก็ ต้องระวังให้มากนะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้กระผมกับพวกชาวบ้านเนี่ยจะมาใส่บาตรนะครับ
พูดจบ ชาวบ้านผู้นั้นก็รีบเดินทางเพื่อไปหาของป่าต่อ พระท่านก็ได้แต่คิดว่า ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนักหรอก เพราะหากผีตนนี้จะเล่นงานท่านจริงๆ มันก็น่าจะเล่นงานท่านตั้งแต่คืนแรกแล้ว ท่าน ไม่ได้คิดอะไรมาก จนช่วงเวลาล่วงเลยไปจนเริ่มพลบค่ำในคืนนี้พระท่านก็ได้ออกมาเดินจงกรมตามปกติดังเดิม แต่เมื่อเดินไปได้พักใหญ่ก็ได้ปรากฏร่างของหญิงสาวชาวบ้าน หน้าตาสะสวยคนหนึ่ง เดินมายืนขวางทางท่านอยู่ หญิงสาวคนนี้ ส่งยิ้มกลิ่มใจและขยิบตาให้กับท่าน เธอยักย้ายส่ายสะโพกสวดทรงไปมา พฤติกรรมเช่นนี้ดูๆไปแล้ว มันก็คือการยั่วยวนราคะของพระท่านนั่นเอง พระท่านเห็นดังนั้น ท่านจึงได้กลับหลังหันและทำเป็นไม่สนใจหญิงสาวผู้นี้ ท่าน เดินหนีไปอีกทาง แต่ท่านนั้น ก็ได้ยินเสียงหัวเราะต่อกระซิกของหญิงสาวผู้นี้ตามหลังมาแบบติดๆ พระท่านจึงได้พูดออกไป หยุดเถอะโยม อย่ามาทำเช่นนี้กับพระเลยนะโยม มันเป็นบาปเปล่าๆ พูดจบ ก็ได้มีเสียงหญิงสาวผู้นั้นตอบกลับมา ซึ่งเสียงที่ตอบกลับมานี้ มันก็ฟังดูแล้วน่าสะพรึงกลัว
แหม พระรูปหล่อทำไมจะไม่ได้ล่ะ ที่พระรูปอื่นเขายังอยากได้ตัวฉันเลยนะ
พระท่านรีบเดินกลับไปในจุดที่ปักกลดซึ่งก็ดูเหมือนว่าการยั่วยวนในครั้งนี้มันจะไม่ได้ผลผีสาวตนนี้จึงได้มาปรากฏตัวดักหน้าของท่านอีกครั้งแต่ในคราวนี้หล่อนกลับอยู่ในสภาพที่น่ากลัว และมีใบหน้าดุดันหล่อนนั้น กัดฟันแน่นตาถลึงปูดโปนเหมือนกำลังโกรธแค้นอะไรบางอย่างแบบสุดขีด ผีสาว พุ่งตัวเข้ามาหมายจะบีบคอซึ่งท่าน ก็ไม่ได้หลบเลี่ยงแต่อย่างใดแต่เมื่อผีสาวเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้จะถึงตัวของท่านมัน ก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะถอยกลูดออกไปพระท่าน จึงได้ถามออกไป ถึงเหตุที่นางต้องทำเช่นนี้ โยมทำเช่นนี้กับอาตมาเพื่ออะไรอาตมา ไปทำเหตุอันใดให้โยมโกรธแค้นเคืองใจหรือ ผีสาวจึงได้ตอบกลับมาอย่างโกรธแค้นและดุดัน
กูเกลียดพระทุกรูปที่กูต้องตายก็เพราะพระแบบมึงนี่แหละ กู จะฆ่าพระทุกรูปทุกองค์ กู จะอาฆาตพระทุกรูปทุกองค์
ฟังดังนั้น พระท่าน จึงได้ถามกลับไปถึงเหตุผล ที่ผีสาวตนนี้โกรธแค้นพระ และได้หันหลังกลับไปนั่งที่กลด โยมพอจะบอกเหตุผลอาตมาได้ไหมล่ะว่าเพราะเหตุใดโยมถึงได้โกรธแค้นพระสงฆ์ขนาดนี้ ผีสาวจึงได้เล่าเรื่องราวของตน
ตอนที่กูมีชีวิตอยู่ กูเป็นคนที่สวย แต่กูกลับต้องมาถูกไอ้พระกิเลสนะหลอกลวงให้เป็นเมียของมัน
ได้ยินดังนั้นพระท่านก็ตกใจ เพราะนี่มันเป็นเรื่องที่ผิดทำนองคลองธรรม ท่านจึงได้ถามผีสาวตนนั้นกลับไป เมีย เป็นได้ยังไงกันละโยมมันผิดหลักปฏิบัติของสงฆ์ขั้นร้ายแรงเลยนะโยมนะ ผีสาวจึงได้พูดระบายเรื่องราวทั้งหมดให้กับท่านฟัง
กูรู้ว่าการเป็นเมียของพระมันบาป แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ก็ไอ้พระเนี่ยมันมาหลอกให้กูรัก กูหลงมัน จนกูเนี่ยต้องตกเป็นเมียของมัน แต่พอมันกลัวญาติโยมจับได้ มันก็มาหลอกกูกินยาพิษจนกูต้องตายนี่แหละ
เมื่อได้รู้ดังนั้น พระท่านจึงได้ปลอบโยนดวงวิญญาณของผีสาวตนนั้นให้ลดความอาฆาตลง พระภิกษุที่ดีควรยึดตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา แต่เมื่อมนุษย์ใจบาปหยาบช้า กลับห่มผ้าเหลือง เพื่อมาหาผลประโยชน์ใส่ตน ก่อกรรมทำเข็ญเช่นนี้ ก็ทำให้พระพุทธศาสนาย่อมมีมลทินเสื่อมเสียไปด้วย คนพวกนั้นไม่ควรที่จะเรียกพระด้วยซ้ำนะโยม โยมอย่าได้เข้าใจว่าพระทุกรูปจะเป็นเช่นนั้นเลย พระทุกรูปไม่ได้เป็นอย่างที่โยมเจอมาหรอก อาตมาก็เป็นพระสงฆ์ที่เจริญรอยตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ละแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวง โยมอย่าได้เข้าใจอาตมาผิดเลยนะ โยมจงเลิกละก่อกรรมทำเข็ญเช่นนี้ซะเถอะ และจิตใจของโยมจะได้สงบ ไม่ร้อนรุ่มเช่นนี้ เมื่อได้ฟังคำเทศนาของพระท่าน ผีสาวก็เริ่มคลายอาฆาตพยาบาทลง และได้นั่งลงพนมมือไหว้ท่าน เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น พระธุดงค์ท่านจึงได้แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณของผีสาวตนนั้น เมื่อได้ฟังบทสวดแผ่เมตตา ดวงวิญญาณของผีสาวก็ค่อยๆจางหายไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีชาวบ้านจำนวนมากมาใส่บาตรพระท่าน ท่านก็จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับชาวบ้านฟัง หลังจากฉันเสร็จแล้ว พระท่านก็ได้ให้ศีลให้พรกับชาวบ้าน และท่านก็ได้ออกเดินทางธุดงค์ต่อไป
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ